สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอให้ชมกับบ้านสร้างใหม่นะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านนอกโครงการด้วยค่ะ พื้นที่ขนาด 100 ตารางวานะคะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนอกบ้าน บ้านเลขที่ 269 หมู่ 9 ค่ะ โฉนดนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ราคา 1,990,000 บาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่ง เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบความสงบเป็นส่วนตัวนะคะ วิวสวยค่ะ อยู่ใกล้ร้านค้า อยู่ใกล้สนามกอล์ฟ อยู่ใกล้วัดค่ะ เข้าออกสะดวกนะคะ วิวเขาม่อนแจ่ม ไม่แออัดด้วยค่ะ อยู่ใกล้สนามกอล์ฟ 1 กิโลเมตร ห่างจากสนามบิน 36 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดสด ใกล้ชุมชน ใกล้วัด อยู่ใกล้ม.แม่โจ้ 13 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลสันทราย 10 กิโลเมตร ห่างจากตลาดเจดีย์แม่ครัว 8 กิโลเมตรค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดชมนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้านะคะ และไปดูพื้นที่ไปดูแปลงจริงกันก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ เจเคโนะขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ